ช่วง Daily Expert
กลับมาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนะคะ กับช่วงนี้ค่ะ Daily Expert นะคะ ซึ่งแน่นอนทุกวันอังคารค่ะ เป็นคิวของสาระปัญญานะคะ ซึ่งจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวยาที่คุณผู้ชมหลายๆ คนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว แต่รู้จักแบบผิวเผินค่ะ บางท่านนั้นเนี่ยอาจจะไปใช้ยาแบบผิดๆถูกๆนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาชี้แจงกัน แล้วก็ให้คุณผู้ชมนั้นเนี่ยใช้ยาได้อย่างถูกต้อง เพราะว่าแทนที่คุณผู้ชมนั้นเนี่ยไปรู้จักแบบผิดๆถูกๆ อาจจะทำให้ส่งผลเสียมากกว่าผลดีนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมก็เป็นโอกาสที่ดีแล้ว ใครที่มีข้อสงสัยนะคะ สามารถที่จะฝากคำถามนะคะ ไว้ที่แฟนเพจของ RAMA Channel ของเรากันได้แบบสดๆ ตอนนี้เลย หรือว่าจะโทรมาสอบถามโดยตรงได้เลยนะคะที่ 02 354 7104 5 นั่นเองค่ะ วันนี้ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวยาอะไรนั้น ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปชม VTR พร้อมๆ กันเลยค่ะ
ช่วง Daily Expert
ก็เป็นหวัดอะครับรู้สึกคัดจมูกมีน้ำมูกครับ วันนี้ซื้อคลอเฟนิรามีนครับ ก็พอดีเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วแล้วก็ไปทำงานที่มีฝุ่นนะครับก็เลยเป็นหวัด ก็บ่อยนะครับส่วนมากก็จะใช้เวลานอนไม่หลับอะครับพอใช้แล้วก็จะหลับสบายขึ้น ครับพอดีอยากทราบว่าถ้าเกิดใช้ยาตัวนี้แทนแบบว่าเวลานอนไม่หลับอะครับจะมีผลเสียต่อร่างกายไหม พอดีที่บ้านมีคนท้องอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าให้เขากินเนี่ยยาตัวนี้จะมีผลไหมครับ
จาก VTR ที่ชมไปนะคะ วันนี้เราพูดถึงยาคลอเฟนิรามีนนั่นเองหรือว่ายาแก้แพ้เม็ดสีเหลืองๆที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดี พอเข้าร้านยาปุ๊บบอกเลยขอซื้อยาแก้แพ้เม็ดสีเหลืองมีการเจาะจงด้วยเนาะเอาละเป็นวันนี้นะคะ ก็นอกจากที่ VTR ที่ได้ชมไปเนี่ยเขาก็มีการถามว่าเอ๊ะเวลานอนไม่หลับเนี่ย ชอบใช้ยาแก้แพ้เม็ดสีเหลืองหรือว่าคลอเฟนิรามีนนี่แหละเพื่อจะให้นอนหลับ หรือแม้กระทั่งคนท้องเนี่ยที่มีอาการแพ้ท้องสามารถที่จะรับประทานยาชนิดนี้ได้หรือไม่ วันนี้ผู้ที่จะมาให้คำตอบได้ดีที่สุดนะคะ เรานะคะได้เรียนเชิญนะคะเภสัชกรอนุชิต ตุงธนบดีค่ะ งานเภสัชกรรมคลินิกฝ่ายเภสัชกรรมคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลมาไขข้อข้องใจในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอสอบถามค่ะ เรื่องของ ยาคลอเฟนิรามีนถูกไหมยาคลอเฟนิรามีนนะคะ
คลอเฟนิรามีนใช่ครับ
นะคะอาจจะออกเสียงผิดนิดหนึ่งนะคะ มีสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็หลักๆนะครับยาตัวนี้เนี่ยก็มีสรรพคุณในเรื่องของใช้บรรเทาอาการแพ้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแพ้อาหารหรือว่าแพ้ยา
ค่ะ อืม
ครับนอกจากนี้ก็บรรเทาอาการคันจากผื่นลมพิษหรือว่ารวมทั้งอย่างที่วิทยาบอกนะครับก็คือใช้บรรเทาอาการลดน้ำมูกได้ด้วย
ค่ะ โอ้โฮรู้สึกครอบคลุมทั้ง ผื่นคันจากลมพิษแพ้อาหารแล้วก็ลดน้ำมูกได้อีกนะคะพอเขาครอบคลุมได้แบบนี้เรื่องของการอาการแพ้เรื่องของกลไกการออกฤทธิ์ล่ะคะของยาตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็คือ ยาตัวนี้เนี่ยจะไปยับยั้งสารเคมีตัวหนึ่งในร่างกายเรานะครับที่ชื่อว่าฮิสตามีน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั่วทั้งร่างกายเลยจะหลั่งออกมาก็เมื่อร่างกายมีอาการแพ้หรือว่าได้รับยาหรือสารเคมีบางอย่าง
อืม ค่ะ
ให้ร่างกายหลั่งออกมา
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเป็นที่ผิวหนังก็จะแสดงอาการผื่นลมพิษผื่นคันครับถ้าเป็นทางเดินอาหารก็จะมีอาการคลื่นไส้หรือว่าไม่สบายท้องรวมทั้งอาการอื่นๆที่เกิดขึ้นได้ก็เช่นมีจามคันตาน้ำตาไหลคัดจมูกน้ำมูกไหลเป็นต้นอย่างนี้นะครับก็สามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่าตัวสารเคมีเนี่ยมีอยู่ทั่วร่างกายอาการก็เลยเป็นได้หลากหลาย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อื ม โอ้โฮได้เยอะเลยครอบคลุมเลยทีเดียวนะคะแล้วคลอเฟนนิรามีนเนี่ยนิยมใช้กันกี่รูปแบบในปัจจุบันคะตามที่บ้านเราในประเทศไทยตอนนี้เขามีกี่รูปแบบคะ
ใช่ ที่มีหลักๆที่เจอได้บ่อยนะครับก็คือเป็นรูปแบบเม็ดที่มีขายตามร้านยา
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ครับส่วนใหญ่ก็จะรู้จักในนามของเม็ดแก้แพ้เม็ดเหลืองๆใช่ครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งที่พบได้ก็จะเป็นยาน้ำสำหรับเด็ก
เม็ดเหลืองนะคะค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นยาฉีดซึ่งมักจะใช้เฉพาะในโรงพยาบาลเรา
อืม อ๋อแบบฉีดก็มีใช่ไหมคะสำหรับผู้ป่วยที่แพ้
มีครับผมสำหรับ ใช่เวลาแพ้ยาหรือแพ้อาหารมาอย่างเงี้ยครับก็สามารถฉีดตัวนี้ได้เหมือนกัน
มากๆเงี้ยเหรอคะ อ๋อ ค่ะแล้วผลข้างเคียงล่ะคะสำหรับการใช้ยาชนิดนี้นี่มีอะไรบ้างคะ
ผลข้างเคียงของตัวนี้นะครับก็คือเกิดจากการที่เขาเนี่ยออกฤทธิ์ ที่ยับยั้งฮิสตามีนทีนี้ตัวยาตัวนี้เมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือสามารถเข้าสู่สมองของเราได้
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนในการกดการทำงานของสมองนะครับทำให้มีอาการง่วงซึมหรือว่ามีอาการเบลอๆเวลาที่หลังจากทานยานะครับ
อ้อค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้นะก็เขาจะยับยั้งสารเคมีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอะเซทิลโคลีน
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียงหลายอย่าง เช่นปากแห้ง คอแห้ง ตาพร่าท้องผูก
อ๋อ
รวมทั้งมีปัสสาวะค้างได้
แล้วอันตรายไหมคะผลข้างเคียงขนาดนี้
ก็ถ้าเกิดได้รับยาในปริมาณที่สูงนะครับผลข้างเคียงตัวนี้ก็จะพบเจอได้บ่อยขึ้นแล้วก็รุนแรงมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ถึงบอกว่าหลังรับประทานยาที่มีคำเตือนว่าถ้าทานแล้วไม่ควรทำงานกับเครื่องจักรหรือว่าขับรถอันนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับนอกจากนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยถ้าเกิดว่ามีการทานเครื่อง ดื่มแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยครับก็ไม่ควรทานพร้อมกับยาในกลุ่มนี้
ค่ะ อ๋อไปกันใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่หรือว่ามีเดิมมีทานยานอนหลับหรือว่าเป็นยากดประสาทอยู่เดิมอยู่แล้วเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ยาร่วมกันหรือว่าปรึกษาคุณหมอก่อนเมื่อจะใช้ยา
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
พอจาก VTR ค่ะย้อนกลับไปที่ VR นะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะมีน้องผู้ชายบอกว่าฝากคำถามไว้ค่ะว่าเขาเนี่ยรู้สึกนอนไม่หลับ ก็ไม่รู้จะไปหาอะไรทำวิธีอะไรให้นอนหลับนะคะก็เลย ค้นพบแล้วเป็นยาคลอเฟนิรามีนนี่แหละค่ะทานแล้วทีไรรู้สึกง่วงนอนทุกทีเลยก็เลยใช้ยาตัวเนี้ยเป็นยาเหมือนแบบให้เราหลับนะคะอันนี้เนี่ยผลถ้าเกิดว่าใช้บ่อยๆเนาะใช้บ่อยๆจะเกิดผลเสียอะไรไหมคะ
ก็ถ้าใช้บ่อยๆนะครับก็จะแน่นอนว่าได้รับผลข้างเคียงอย่างที่บอกไปเลย
ค่ะ คือน้องไม่ได้แบบแพ้ไม่ได้อะไรนะแต่อยากนอนหลับอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่ครับก็คือ ทานไปแล้วเนี่ยยามันเข้าสมองก็ไปกดการทำงานของสมองก็ทำให้ง่วงได้แต่ด้วยที่ว่ามีผลข้างเคียงปากแห้งคอแห้งอันนี้ก็อาจจะเจอได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
รวมทั้งมีตาพร่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับปัสสาวะคั่งก็อาจจะได้รับผลข้างเคียงตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของการนอนหลับนะครับ
ค่ะ
แล้วเป็นติดต่อกันเป็นระยะเวลานานเนี่ยก็จะแนะนำว่าให้ไปพบคุณหมอเพื่อหาสาเหตุจะได้หาแนวทางการรักษาที่เหมาะสมเฉพาะคนๆไปจะดีกว่า
อื ม คือไม่ควรจะไปใช้คือใช้ถ้าเกิดอาการแพ้อาหารแพ้ผื่นผิวหนังคัดจมูกอย่างเงี้ยควรใช้แต่ถ้าเกิดว่าใช้เพื่อที่จะ
ใช่ครับ
ให้นอนหลับไม่ควรควรจะไปรักษาให้ถูกจุดมากกว่าอย่างเงี้ยถูกต้องไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วอะโอเคมีแพ้หลายอย่างพูดไปแล้วแล้วถ้าเกิดเป็นคนตั้งครรภ์มีอาการแพ้ท้องเราสามารถใช้ยาตัวนี้ร่วมด้วยได้ไหมคะ
ก็อาการแพ้ท้องที่หมายถึงก็คืออาการคลื่นไส้ใช่ไหมครับเวลาที่แพ้ท้องจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
ฤทธิ์ในการแก้คลื่นไส้อาเจียนของเขาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ยาที่ใช้บรรเทาอาการแพ้ท้องเนี่ยก็จะมีอีกตัวที่เฉพาะอยู่แล้วแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีกว่า
อืม ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็คือไม่ควรใช้คลอเฟนิรามีนเพื่อบรรเทาอาการแพ้ท้องหรือว่าคลื่นไส้ในระหว่างที่ตั้งครรภ์
อืมนะคะเพราะว่าบางคนเห็นว่าแก้แพ้เหมือนกันสะดวกซื้อง่ายเดินไปก็แก้แพ้เม็ดเหลือง
ใช่ครับ อืม
อันนี้ห้ามใช้นะคะสำหรับคนที่ตั้งครรภ์ค่ะอีกหนึ่งคำถามค่ะกรณีที่ แพ้ผิวหนังหรือเราคันอาจจะเป็นลมพิษ หรือว่าคัดจมูกคือการแพ้อากาศอันนี้เนี่ยลักษณะอาการมันเหมือนกันแล้วสามารถใช้ยาตัวนี้ได้เหมือนกันหรือเปล่าคะหรือว่าบางทีเพราะว่ามันมีปัจจุบันมันมีหลากหลายตัวยามากเลยอะค่ะแก้แพ้
อ๋อ ก็เบื้องต้นก็สามารถใช้ได้ร่วมกันนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นแพ้ผื่นผิวหนังที่มีอาการคันจากลมพิษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเป็นแพ้ที่เกิดจากการที่เราไปเจอฝุ่นละอองหรือว่าสารเคมีแล้วเกิดน้ำมูกไหลอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เพียงแต่ว่าในท้องตลาดเนี่ยมียากลุ่มแก้แพ้เนี่ยเยอะมากทั้งกลุ่มเก่ากลุ่มใหม่หลายกลุ่มนะครับซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะเหมาะกับผู้ป่วยเฉพาะรายไปเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญคุณหมอหรือว่าเภสัชกรนะครับเพื่อให้เขาเลือกยาที่เหมาะสมกับเรา
ค่ะ ค่ะ อืม เลือกยาเหมาะที่สุดนั่นเองนะคะไม่ใช่แบบไปคือเคยติดใจตัวนี้แต่บางทีอาการหรือว่าตัวยาอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ดังนั้นก็บอกอาการและให้ทางเภสัชกรหรือคุณหมอเป็นคนจ่ายดีกว่านะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ส่วนเรื่องของขนาดรับประทานล่ะคะกับคลอเฟนิรามีนนี่คือที่เหมาะสมเนี่ยเราควรที่จะรับประทานในปริมาณเท่าไรคะ
ก็ขนาดที่แนะนำทั่วไปนะครับสำหรับผู้ใหญ่หรือว่าเด็กที่มีอายุตั้งแต่12ปีขึ้นไปนะก็จะเป็นขนาด4มิลลิกรัมทุกๆ4-6 ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
โดยที่ภายในวันหนึ่งเนี่ยไม่ควรเกิน24มิลลิกรัมนะครับ
เม็ดหนึ่งเล็กๆนี่มันประมาณกี่มิลลิกรัมนะ
แต่ ก็เม็ดละ4มิลลิกรัมนี่แหละครับ
4 มิลลิกรัมไม่เกิน24
ก็ไม่เกินประมาณ6เม็ดต่อวัน
6เม็ด โอ
ใช่ค้รับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อะลองเลือกรับประทานแต่ส่วนใหญ่ต่อมื้อหนึ่งนี่เราควรจะทานประมาณสักกี่เม็ดดีคะ
ก็แค่ครั้งละเม็ดก็พอใช่ครับถ้าเราทานถี่ๆมากๆก็ทุก4ชั่วโมงวันหนึ่งก็พอดี6เม็ดก็คือเพียงพอแล้วใช่
ครั้งละเม็ดก็พอแล้วนะคะ เพียงพอแล้วแต่ถ้าเกิดอาการไม่มีแล้วควรทานต่อเนื่องไหมคะ
ก็ควรหยุดการใช้ยาไปใช่ครับ
ควรหยุดเลยนะคะทันทีนั่นเองนะคะข้อค่ะ
สำหรับเด็กๆนะครับ
ค่ะถ้าเด็กๆล่ะคะ
ก็ต้องลดขนาดลงมาครับสำหรับ
อืม
เด็กที่มีอายุตั้งแต่2-5 ปีครับก็จะต้องเป็น1มิลลิกรัมทุกๆ4-6 ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นเด็กประถมขึ้นมา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
6-11 ปีประมาณนี้ก็เป็นทุก2มิลลิกรัมทุก4-6ชั่วโมง
ค่ะ ก็คือจะมีขนาดสำหรับเด็กเล็กๆเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ก็ต้องไปแจ้งทางเภสัชกรหรือว่าทางคุณหมอว่าอันเนี้ยให้ใครทานจะได้มีการเพราะว่าน้ำหนักตัวและอายุมีผลกับขนาดยาด้วยใช่ไหมคะอานะคะข้อควรระวังล่ะคะข้อควรระวังในการรับประทานของคลอเฟนิรามีนนี่คือมีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ก็ยานี้นะครับก็จากผลข้างเคียงของเขาที่มีเยอะเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ต้องระวังก็คือห้ามใช้เลยในผู้ที่มีประวัติแพ้ยาตัวนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะผู้ที่มีโรคประจำตัวบางอย่างก็ควรใช้ด้วยความระมัดระวังหรือว่าเลี่ยงการใช้ไปเลยได้ยิ่งดีเช่นคนที่มีภาวะเรื่องของ
อืม
เป็นต้อ
ค่ะ
ตาต้ออย่างเงี้ยครับหรือว่ามีหอบหืดกำเริบอยู่
อ๋อห้ามใช้
หรือว่ามีเรื่องของแผลในทางเดินอาหาร
ค่ะ
รวมทั้งผู้ที่มีภาวะปัสสาวะลำบากจากต่อมลูกหมากโต
ค่ะ
ครับรวมทั้งเด็กเล็กๆอายุน้อยกว่า2ปีหรือว่าผู้ที่มีผู้สูงอายุ
ค่ะ
มากๆเนี่ยครับก็ไม่ควรใช้ยานี้
อืมนะคะย้อนนิดหนึ่งค่ะว่ากรณีที่บอกว่าข้อควรระวังคือสำหรับผู้ที่มีการประวัติในการแพ้ยานี้เราจะสังเกตได้ยังไงคะว่าเอ๊ะเราแพ้ยาคลอเฟนิรามีนมันจะมีลักษณะอาการยังไงคะ
ก็เบื้องต้นนะครับการแพ้ยาเนี่ยก็จะมีทั้งแบบแพ้แบบรุนแรงแล้วก็ไม่รุนแรงนะครับถ้าเกิดอาการที่มักจะเกิดขึ้นก็เช่นทานยาไปแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มีผื่นขึ้นผื่นคันนะครับถ้าเกิดรุนแรงหน่อยก็อาจจะมีปากบวมตาบวมหายใจติดขัดอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดมีอาการดังกล่าวหลังทานยาไปเนี่ยก็ควรจะหยุดการใช้ยาไปแล้วก็รีบกลับมาพบคุณหมอเพื่อประเมิน
ค่ะ อื ม
ครับถ้าเป็นการแพ้ยาจริงๆก็จะได้บันทึกประวัติไว้แล้วก็เลี่ยงการใช้ไปเลย
อืม เพราะบางคนเพราะว่าทานยาแก้แพ้เพื่อป้องกันอาการแพ้สรุปเราแพ้เองก็เลยอัดเป็น overdose ไปเลยก็เลยไม่รู้เอาเป็นว่าอาการเหล่านี้ที่ทางผู้เชี่ยวชาญได้บอกไปนะคะหยุดยาแล้วมาพบแพทย์ทันทีเลยนะคะสุดท้ายนี้อยากให้ผู้เชี่ยวชาญค่ะฝากถึงผู้ที่ต้องรับประทานคลอเฟนิรามีนสักนิดหนึ่งนะคะว่าเราควรจะใช้อย่างไรอย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะสุดท้ายฝากให้สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
อา ครับสำหรับยาตัวนี้นะครับที่ทุกคนอาจจะติดปากหรือว่าชินเรียกว่ายาแก้แพ้เม็ดสีเหลืองๆเนี่ยครับมันเป็นยาที่ราคาถูกแล้วก็หาซื้อได้ง่ายตามร้านยาเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะใช้ผิดเนี่ยก็อาจจะมีมากตามไปด้วยถ้าเกิดว่ามีการใช้ยาที่มากเกินขนาดนะครับก็จะได้รับผลข้างเคียงมากขึ้นอย่างที่ได้แจ้งไป นอกจากนี้เนี่ยมีอีกข้อหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือถ้าเกิดมีการซื้อยากินเองก็ควรจะแจ้งแพทย์หรือว่าเภสัชกรทุกครั้งเมื่อมารักษาที่โรงพยาบาลนะครับเพราะว่ายาตัวนี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่มีพิษภัยแต่ก็สามารถ เกิดการตีกันกับยาอื่นๆได้เช่น สำหรับผู้ป่วยที่รักษาโรค สมองเสื่อมก็เมื่อทานยาคู่กับยาในกลุ่มนี้หรือว่าคลอเฟนิรามีนเองเนี่ยก็จะลดประสิทธิภาพของการรักษาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะซื้อยากินเอง ก็ควรจะแจ้งคุณหมอหรือว่าแจ้งเภสัชกรทุกครั้งด้วยครับผม
นะคะคุณผู้ชมทราบแบบนี้แล้วเราก็ต้องมีการระมัดระวังในการใช้ยานะคะอย่างที่บอกว่ายาคลอเฟนิรามีนนี่หาซื้อง่ายค่ะแต่คุณผู้ชมอาจจะติดปากในการซื้อแต่ต้องได้รับการชี้แนะหรือว่าคำปรึกษานะคะจากทั้งเภสัชกรแล้วก็จากทางแพทย์ให้เหมาะสมให้ตรงกับโรคเรานั่นเองนะคะแล้ววันนี้ค่ะได้รับสาระความรู้ดีๆมากมายเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมชมไม่ทันสามารถที่จะเข้าไปชมย้อนหลังนะคะทางแฟนเพจของ RAMA Channel ของเราได้เลยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะเภสัชกรอนุชิตตุงธนบดีงานเภสัชกรรมคลินิกฝ่ายเภสัชกรรมคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลที่มาให้ความรู้กับเรานะคะเกี่ยวกับยาคลอเฟนิรามีนค่ะขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะนอกจากสุขภาพกายดีแล้วสุขภาพจิตเราต้องดีด้วยนะคะเรายังคงต่อเนื่องค่ะกับเรื่องของคนที่นอนไม่หลับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับโรคนอนไม่หลับนั่นเองนะคะในช่วงจิตคิดบวกและอย่าลืมนะคะสามารถฝากคำถามแล้วก็เบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะที่ 02 354 7104-5 ค่ะหรือว่าจะฝากคำถามไว้ที่แฟนเพจของ RAMA Channel ของเราวันนี้คุณหมออยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงหน้ากับจิตคิดบวกค่ะ